กระทรวงแรงงานโดยสำนักงานประกันสังคมได้พัฒนาระบบการให้บริการแก่นายจ้างลูกจ้างและสถานพยาบาลในความตกลงของกองทุนเงินทดแทนโดยใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมารองรับการทำงานเพื่อให้นายจ้างลูกจ้างสถานพยาบาลได้รับความสะดวกในการแจ้งการประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานที่เหมาะสมกับวิถีชีวิตและความเป็นอยู่ของคนในปัจจุบันจากเดิมการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนายจ้างลูกจ้างต้องเดินทางไปติดต่อที่สำนักงานประกันสังคมเพื่อแจ้งการประสบอันตรายทำให้ต้องเสียเวลาในการทำงานและเกิดความยุ่งยากทำให้ไม่ได้รับความสะดวกในการรับบริการปัจจุบันสำนักงานประกันสังคมจึงได้พัฒนาระบบการแจ้งการประสบอันตรายเนื่องจากการทำงาน e-Compensate โดยระบบจะเชื่อมโยงข้อมูลกับสำนักงานประกันสังคมทั่วประเทศและสถานพยาบาลในความตกลงของกองทุนเงินทดแทนเพื่อให้นายจ้างลูกจ้างสามารถแจ้งการประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานและขอรับเงินทดแทนผ่านเว็บแอปพลิเคชันโดยมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง นายจ้างลูกจ้างสถานพยาบาลในความตกลงของกองทุนเงินทดแทนเข้าสู่เว็บไซต์สำนักงานประกันสังคม ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช ดับเบิลยู พี อาร์ ใส่ชื่อผู้ใช้งานและรหัสผ่านเพื่อเข้าสู่ระบบ สอง ไปที่บริการอิเล็กทรอนิกส์ของกองทุนเงินทดแทน สาม นายจ้างลูกจ้างทำการแจ้งการประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานและส่งเอกสารหลักฐานเพิ่มเติม สี่ สถานพยาบาลที่รับการรักษาพยาบาลลูกจ้างส่งเอกสารประกอบการรักษาพยาบาลและใบแจ้งหนี้ ห้า ตรวจสอบติดตามสถานะของเรื่องที่แจ้งการประสบอันตรายประโยชน์ที่จะได้รับเพื่อให้สามารถดำเนินการแจ้งการประสบอันตรายยื่นขอรับเงินทดแทนและส่งเอกสารผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้รวมถึงสถานพยาบาลสามารถส่งใบรับรองแพทย์ใบแจ้งหนี้ค่ารักษาพยาบาลและข้อมูลการรักษาพยาบาลเพื่อประกอบการพิจารณาวินิจฉัยจ่ายเงินทดแทนได้รวดเร็วยิ่งขึ้นลดขั้นตอนลดระยะเวลาโดยนายจ้างลูกจ้างและสถานพยาบาลไม่ต้องมาติดต่อที่สำนักงานประกันสังคมอีกทั้งเป็นการเพิ่มช่องทางการสื่อสารประชาสัมพันธ์ด้านสิทธิประโยชน์จากการประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารและการรับบริการอันจะส่งผลให้การจ่ายเงินกองทุนเงินทดแทนเป็นไปอย่างรวดเร็วถูกต้องและมีมาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศการพัฒนาระบบการแจ้งการประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานถือเป็นการยกระดับการให้บริการประชาชนทางอิเล็กทรอนิกส์อีกทางหนึ่งที่สำนักงานประกันสังคมมุ่งมั่นพัฒนาการบริการเพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวกตามนโยบายการปฏิรูปการทำงานและการให้บริการภาครัฐด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลและเพื่อให้แรงงานในประเทศไทยมีหลักประกันสังคมอย่างยั่งยืนต่อไป